คลิปนี้เราจะทำการแข่งขันการเรียงบล็อกถูกต้อง โดยจะมีบล็อกทั้งหมด 7 ประเภทด้วยกันเลย โดยในวันนี้เราจะมีผู้แข่งขันทั้งหมด 2 ท่านด้วยกัน อันดับแรกขอเชิญหน้ากากมังกือดำ และคู่ต่อสู้ของเขานั่นก็คือ ขอเชิญหน้ากากหมูปีศาจ โดยจะมีผมหน้ากาก Wither Skeleton และเพื่อนของผมผู้ช่วยหน้ากาก Creeper เป็นกรรมการในการแข่งขันในครั้งนี้ เอาล่ะ การแข่งขันจะเป็นยังไง ไปดูกัน
Round one. Fight!
หน้ากากมันคือออกมาจากกำแพงนะครับ เออ มาครับ ใครก่อนใครก่อน
มา
ใครก่อน
ให้คนที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่เริ่มก่อนนะ
ศูนย์นั่นเอาไป คนถัดไป
กูรู้เรื่อง
สามอัน
สามอันโอเค
วางเยอะไม่ได้อีก อ่ะ
แค่เนี้ยสามอัน
เออ
หนึ่งอันนะ
อืม
โรเตสี่อัน หนึ่งอัน หนึ่งอัน
อืม
มันต้องปลูกกี่อันเจ็ดไอ้เหี้ย
ใช่เจ็ดอันเจ็ดอัน ต้องถูกเจ็ดอัน
อ่ะ
เตถูกสี่อันเหมือนเดิม
งอมงอมงอม
อะไรเนี่ย ศูนย์ศูนย์โลศูนย์
อ่า
อ่ารู้แล้ว อย่างนี้กูก็ต้อง วาง เฮ้ยไม่ได้ดิ เฮ้ย
งอมงอมงอม
แม่งยากกว่าที่กูคิดนี่หว่า
งอมงอม การครับคุณเชียร์ใครครับการ
อ่ะ สี่สี่อันเท่าเดิม
เชียร์เตครับผมเชียร์เตแน่นอน100%ครับเชียร์เตแน่นอนครับ
อันนี้หนึ่งอันฮะ
หนึ่งอัน
สองอัน
กลัว
ศูนย์อัน
คิดและคำนวณ
อะไรเนี่ย
อัน
สองอันไอเตสองอันเหมือนเดิม
อุ้ย อ่ะ แป๊บนึงนะ
เออ
ตืดตืดตืด เมื่อกี้คือบล็อกไหนวะบล็อกนี้เหรอ อ้าวกูมึนว่ะ ถ้าอันนี้มาอันนี้ใช่ไหมต้องเป็นอันนี้
ครบยัง
อันนี้
เออยัง
อันนี้แสดงว่าเป็นอันนี้โอเค งั้นก็
อ่ะไง
เท่าไหร่
ตอนนี้อ่ะ
กูมึนเล็กน้อย
หนึ่งอัน
เกียร์ละ
สี่อัน
แม่งเอ้ย
เท่าไหร่
เออสองอัน
เท่าไหร่
เอ่อสาม
อ้าวเฮียเอาไปเหลือสามไว้สัตว์
อันนี้อะไร
อะไรวะเนี่ยสอง
สองอัน โอเค
เท่าไหร่
สี่
เท่าไหร่
สาม
พิมพ์เท่าไหร่แล้ววะอันเนี้ยเนี่ยกูถามจริงไอ้เฮีย
นี่
อันเนี้ยอันนี้
มันงง
อันนี้ห้า
อันนี้เท่าไหร่
เอเจห้าอันไอโล
อ่าอันนี้เท่าไหร่
โอหนึ่งอัน เอเจหกอัน
อันเนี้ย
เอ้ยมันมีเจ็ดอันเออเนาะ
อันนี้โลหนึ่งอัน
หนึ่งอัน ขอเช็คหน่อย
ใครเป็นคนจัดบล็อกให้กูอะใครเป็นคนจัดบล็อกให้กูอะ
กูจัดกู
ทีมจัดให้สองคนเลย
เออกูจัดให้ทั้งไอโลทั้งไอเจเลย
ไอ้ฮิมชอบสีดำหรือเปล่า อ๋อเฮีย
เจออะไรมึงเนี่ย
วางไปแล้วอะ
อ่าเอิ่ม สองสามสี่ห้าอ่ะเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเอาวางปิดมาเลยเหรอ เหลือสามอัน
ว่ะ
อ่ะตายอยู่เหรอ
เออไม่ศูนย์ไอ้เหี้ยถ้ามึงวางเนี้ยศูนย์
โอเค
อะไรเนี่ย เออสามอัน หนึ่งอัน
อะกู
อะไรเนี่ยสาม ทำไมโลเหมือนแม่งวางอันเดิมอันเดิมๆซ้ำๆวะเออหนึ่งอัน สามอันเดิม
กูลืมวิธีเล่น
เหี้ยแม่งโหมันก็จุดเดิมซ้ำๆเนี่ยหนึ่งอัน เอ่อเท่าไหร่เนี่ยเจแม่งหกอัน หนึ่งอัน
ทำไมเกมนี้มันยาก
ทำไมมันแม่ง โดนแม่งถูกแค่อันเดียวอันเดิมตลอดเวลาเลย
ทำไมเกมนี้มันยากจังวะไอ้เฮีย
อะไร
ทำไมเกมนี้มันยากจังวะไอ้เฮีย
เออ เกือบอ้าวแม่งถูกหมดแล้ว
กูไม่เคยวางบล็อกทองเลยนี่หว่าไอ้เฮีย
เย้
ส่วนโลตอนนี้ถูกสองอัน
เอามาเอาใหม่มา กูเอาจริงนะมา
เออ และในรอบที่หนึ่ง ผู้ที่ได้คะแนนนำไปก่อนนั่นก็คือหน้ากากหมูปีศาจ เหมือนว่าหน้ากากมังกือดำของเราในตอนนี้จะกำลังงงๆกับวิธีการเล่นอยู่เลยทำให้คะแนนนั้นยังห่างและแตกต่างจากหน้ากากหมูปีศาจเป็นอย่างมาก มาดูกันว่าหน้ากากมังกือดำจะสามารถ ตีตื้นคะแนนกลับมาได้หรือไม่
Round two. Fight!
เห็นเขียว
มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
มาเริ่มกันคราวนี้
คราวนี้กูขอเริ่มก่อนบ้างแล้วกันนะ
อ่าโอเค ถูกหนึ่งอัน ต่อไปเต
โอเค
ถูกศูนย์อัน
มา
โอ้ยอันนี้ก็ศูนย์อันเหมือนกัน
โอเค
หนึ่งอัน
อ่ะ
สามอัน
อ่ะ
เฮ้ยเตสองอัน
อ่ะ
เฮ้ยแม่นขนาดนั้นเลยเหรอวะไอ้เหี้ย
ศูนย์อัน หนึ่งอัน
ดี
อะไรเนี่ยศูนย์เหมือนเดิม
จะช้าแต่ก็ชัวร์อยู่
สองอัน
อ่ะ
อันนี้หนึ่งอัน ของเตตอนนี้ สามอัน
อ่ะกี่อัน
ตอนนี้ก็สามอัน เอ้ยไม่ผิดสองสองสองผิด
ของกูอ่ะ
หนึ่งอัน
เฮ้ยของกูอ่ะเฮ้ย
ถ้ามันเหลือหนึ่งวะ ฮิม ฮิม
ไอโลโลศูนย์
มันเป็นกรรมการบอกไม่ได้
ฮิมมันเป็นเหลือหนึ่งได้ไงในเมื่ออันนี้มันถึงแล้ว
มึงจำผิดอะไรเองหรือเปล่าอย่าไปโทษไอ้กรรมการ เราต้องโทษตัวเองไว้ก่อนเว้ย
อ่ะได้อันนี้เท่าไหร่
กรรมการไม่ผิด
อ่ะอันนี้เท่าไหร่
อันนี้
มันมี
อันนี้สาม หนึ่งอัน หนึ่งสองสามสามอัน ไอโลแม่งศูนย์เออศูนย์
โอ้เฮียโชคดีจังวะ
อันนี้คือเท่าไหร่
อันเนี้ยนะหนึ่งอัน
เออ
อะไรวะเนี่ย
คือ
หนึ่งหนึ่งอัน
อะไรคือการที่กูวางอย่างเงี้ย
โอเค
เอาวางเงี้ยวางเงี้ยเหลือหนึ่งเว้ยแต่พอทุบออกอ่ะทุบออกแค่เนี้ยแม่งกลายเป็นสามอันเข้าใจว่ามีบล็อกล่องหนอ่ะ
ใช่ ไอโลศูนย์
กลับมานิ่มกลับ
สองสามอัน
มาดิ
หนึ่งโลเหลือหนึ่ง
ฮะ
ก็หนึ่งอ่ะหนึ่งอัน
ทุกหนึ่ง อ่า
อืม ไอเต้หนึ่งสองสามสี่อัน
มึงหันมึงสไลด์ไปสไลด์มาเออสไลด์ไปสไลด์
ถูกสี่อัน ศูนย์อัน
เออ
โอ้โหกูนี่ไม่โชคดี
อ่ะอันเนี้ย อ่ะ
หนึ่งสองสามสามอัน หนึ่งอัน สามอัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของกูอะเฮ้ย
หนึ่งอันครับพี่หนึ่งอัน มึงมั่นใจว่าเอ็มมันรอดอยู่ตรงนั้นจริงเหรอ
มันอาจจะระเบิดก็ได้
นึกก่อน
เฮ้ยอย่าพูดเลยกรรมการเป็นครัวแล้ว
เออ
เฮ้ยเป็นครัวแล้ววะ
<laughs>
กรรมการเฮ้ยเป็นกรรมการเป็นครัวอะไรวะ เออ
ร้อย
มึงอย่าพูดให้เพื่อนกูให้เพื่อนกูเงินเพิ่มดิวะเพื่อนกูมั่นใจแบบนั้นก็ปล่อยมันมั่นใจไป
เราพูดอย่างนี้แสดงว่ามันไม่ใช่ใช่ไหม
มั่นใจ
ใช่ใช่เออ
ที่อ่ะ
เฮ้ย
สวย
เออ เพื่อนกูมั่นใจอย่างนั้นน่ะเฮ้ยมึงอย่าไปทำลายความมั่นใจเพื่อน
เฮ้ย ทำที่อะไรเนี่ย เออหนึ่งอัน ศูนย์ เฮ้ยอะไรนะหนึ่งอัน
อ่ะของกู เฮ้ย เฮ้ย
หนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งอันไงหนึ่งอัน อันนี้อะไรเนี่ย สี่อัน
กูไม่ได้โกง
แม่งหยิบบล็อกมาวาง
กูกำลังวาง
เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
เฮ้ย
เอาว่า
เฮ้ยอะไรอ่ะเอ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เอาว่าไงว่า
เฮ้ยคิดยังไงคิดเห็นยังไงครับคุณคีเปอร์
ไปครับผมกำลังจะวางบล็อกครับแล้วผมเผลอทุบครับวันนี้ครับผมวางยิงเสร็จตั้งนานแล้วครับ
เฮ้ยเย็นเย็นเย็น
มึง เปลี่ยนบล็อกนั้นเปลี่ยนไปบล็อกนึงมันก็ไม่ได้ต่างอะไรเท่าไหร่เพราะกูเรียนเสร็จนานแล้ว
ถูกหมด
งง
มันโกงเต็มมันโกงดูดิเนี่ย ดูดิ
เอาอีกเอาอีก
แล้วของเต้เฮ้ย
แต่กูอยากเล่น hardcore
1-1หรือ 2-2
hardcore
แต่กูอยากเล่น
โห
hardcore
เอางี้ดิทำสองชั้นแม่งไปเลย
หาทอง
hardcore อ่ะ เข้าใจปะสองชั้นเนี่ยซ้อนกันอ่ะ
และในรอบที่สอง ผู้ที่ชนะก็ได้แก่หน้ากาก มังกือดำ ตานี้เหมือนว่าหน้ากากหมูปีศาจจะยึดติดกับบล็อกไอมอนลองมากเกินไปหน่อยทำให้พ่ายแพ้ให้กับหน้ากากมังกือดำไป แต่ว่าเราต้องมาดูกันต่อว่าในตาหน้าตาที่สามนี้หน้ากากหมูปีศาจจะสามารถกลับมานำได้หรือไม่ โดยในตาที่สามนี้เราจะเพิ่มความท้าทายเข้าไปอีกโดยการที่เราจะมีทั้งหมด2ชั้นด้วยกันแต่เราจะนำบล็อกล่องหนออกเพื่อไม่ให้ยากและนานเกินไป
Round three. Fight!
ครับพลังครับ
หลังเข้าไปครับอันดับหันหลังครับ ทำให้มันยากหรือมันง่ายดีเนี่ย
ทำให้มันยากก็ได้แต่พอไม่มีบล็อกล่องหนแล้วมันก็ง่ายลงไปเยอะนะ มันไม่ปวดประสาทดีไง แต่มันจะ hardcore ไปเปล่าตี
เอาเหี้ยก็มึงบอกเมื่อกี้ว่าไม่ปวดประสาทมันเป็น hardcore ตรงไหนอะ
อ่าได้
มาใครเริ่มก่อน
เหี้ย
โอ้ยเหี้ยพอกู
ใครเริ่มก่อนใครเริ่มก่อน
เออแม่งโหดสะใจด้วยเหี้ย
ใครเริ่มก่อนใครเริ่มก่อน ใครเริ่มก่อนใครเริ่มก่อน
มา อ่า
ใครเริ่มก่อน
ให้เต้นเริ่มก่อนบ้างนะอ่ะ
อ่ะ เริ่มก่อนเลยครับ
แต่ว่า
วางแม่งให้หมดเลย
ได้จัดเลย แถวล่างบอกนั่นแถวล่างแถวบน
สอง สองอันแถวล่างสอง ต้องบอกไหมว่าข้างบนเท่าไหร่ข้างล่างเท่าไหร่หรือว่าไม่ต้องแยก
ต้องบอกสิครับงั้นถ้าไม่บอกแย่แล้วรู้มันไอ้หน้าให้ดิ
แยกใช่ไหม แยกไปไหมถ้าไม่แยกดีโอ้โหมันนั่นแหละหนึ่งข้างล่างหนึ่ง
เออจะไปแก้ตอนนี้
ข้างบนศูนย์ล่างหนึ่งบนศูนย์
อืม โอเค
เตะต่อ
กูบอกของกูมีสองใช่ปะ
ใช่
อ่ะ
ก็ยังสองอยู่ ข้างล่างหนึ่ง
อ๋อ เดี๋ยวข้างบนเราค่อยก่อนขอแยกประสาทก่อน
โอเคอันนี้ก็เสร็จแล้วเหรอ
ใช่
หนึ่งเหลือแค่หนึ่ง
แล้วมันโรห้อง
หนึ่ง หนึ่งอันข้างล่างอันหนึ่ง
อืม โอเค
เฮ้ยไม่มีแถวบนแล้วว่ะ
อ่ะ
ข้างล่างข้างล่างหนึ่งข้างบนหนึ่ง ข้างล่างหนึ่ง
เอาใหม่ดิอันนี้เท่าไหร่
อันนี้อ่ะอันนี้ข้างล่างหนึ่งข้างบนก็หนึ่ง
ด้านล่าง เออ
ไอ้ยข้างล่างสองไม่ผิดข้างล่างสองข้างล่างสองไม่ผิดโทษที
เท่าไหร่
อ๋ออ๋ออ๋อ
อันนี้ข้างล่างสอง ข้างล่างสองข้างบนหนึ่ง
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ส่วนโล ข้างล่างหนึ่งข้างบนก็หนึ่ง ข้างล่างสอง
อ๋อนั่นน่ะทำลายกรรมการอ่ะโอ้อะไรวะ
ข้างล่างสองอ่ะโอเคไปที่ยูโร
อ่ะ
อันนี้ข้างล่างหนึ่ง
โอ้โหแม่งมาทุกบล็อกจริงๆด้วยมีบล็อกอะไรยังไม่มีบ้างอะ
เอ้า
มีแล้ว
ข้างล่างอะ
มีแล้วมีแล้วมีแล้วมี
อันนี้สองเหมือนเดิมข้างล่างสองเหมือนเดิม
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะหิม
อะไร
มึงบอกบล็อกโกกูมีหนึ่ง emerald กูมีหนึ่ง lapis กูมีหนึ่งเหล็กกูมีหนึ่ง redstone กูมีหนึ่งเพชรกูมีหนึ่ง
อืม ก็มีหนึ่งทุกอย่างอ่ะ
ใช่
แล้ว แล้ว
<laughs> ก็มีหนึ่งทุกอย่าง
แล้วมัน แล้วมันบอกมึงบอกกู netherite ไม่มี แล้วมันมีอยู่เจ็ดบล็อก
เออ
อะไรของมึงเนี่ย
เออ เออยิมอะไรมึงเนี่ย
เราก็บอกในท่านไรไม่มีอ่ะ
มึงโกงกูก็ เออมึงบอก netherite กูไม่มีก็กูตั้งไว้ตรงเนี้ย
เออ
โอเค ขอ stop แป๊บหนึ่ง ไอ้ตรงนี้เราทำการย้อนเวลากลับไปดูนะครับ ว่าผมพูดว่าอะไรกันแน่ เรามาดูกันว่าใครที่ถูกและใครที่ผิด ข้างล่างหนึ่งข้างล่างหนึ่ง ก็นั่นแหละครับ ตามที่ทุกคนได้ยินเลย หนึ่งอัน ไม่เป็นไงล่ะผมไม่ผิด และนอกจากนั้นผมยังมีอีกอันหนึ่งที่อยากให้ทุกคนฟังนะ เราจะขอย้อนกลับไป
มึงจำผิดอะไรเองหรือเปล่าอย่าไปโทษไอ้กรรมการ เราต้องโทษตัวเองไว้ก่อนเว้ย เราต้องโทษตัวเองไว้ก่อนเว้ย
เราต้องโทษตัวเองไว้ก่อนเว้ยฮะนั่นแหละ โอเค เรากลับไปช่วงเวลาปัจจุบันกันดีกว่าครับทุกคน ไอเตยข้างล่างมีสอง หนึ่งอัน
เอาคุณมาที่หนึ่ง
ข้างบนมี ข้างล่างมีหนึ่งอัน
หนึ่งอัน
เออ
เออ
ไม่มีบล็อกละหนนะ
เออก็มันถูกอะ
ก็มันถูกเออ
ไม่มี
มันถูกอะไอ้เหี้ยก็มันถูกอะ
โอเคโอเคโอเค
ไอเตเอิม
โอเค
ไอเตข้างล่างถูกสอง สองละ
อ่าโหเย็ดแม่แกะอย่างยากเลย
เท่าไหร่
อะไรนะสองข้างล่างสอง
สวย
อ่ะ
มาตามไปยูโรเลยไปยูโรเลย
ไอโลข้างล่างสามข้างบนหนึ่ ของไอเตตอนนี้ข้างล่างสี่ อันนี้ไอโลก็ข้างล่างสี่ข้างบนก็ศูนย์อยู่
สี่
ส่วนไอเจสี่อัน
อันนี้เท่าไหร่
สี่อยู่ มีห้าอันละข้างล่าง ข้างบนมีสอง
อ่า
มีห้าอัน
อ่ะของกูมีเท่าไหร่ด้านล่าง
ด้านล่างมีสี่
หมด
ข้างบนมีศูนย์ อันล่างถูกหมดละอันบนถูกสอง
อ่าโอเค
ข้างล่างมีห้าส่วนข้างบนมีอันหนึ่ง เออข้างล่างถูกหมดข้างบนถูกสี่
ฮะ
สี่อันไง
ข้างบนถูกสี่
เออ
เย็ดเค
แต่กูรู้สึกว่ารู้สึกเหมือนลืมบล็อกอะไรไปบางอย่างเลย
เออถูกสี่เลยเหรอ
กูไม่เคยวาง diamond เลยใช่ไหมหิม
ข้างละ เออข้างล่างไอเตถูกหกอันละ
แล้ว
ส่วนข้างบนถูกอันหนึ่ง
อ่ะ ของกูของกูของกูของ
ไอโล ก็ยังสี่อยู่ข้างบนก็ยังสี่อยู่ ข้างล่างถูกหมดละข้างบนถูกหนึ่งอัน เออถูกสี่ข้างบนถูกสี่
อ่า
เออ
ข้างบนไอเตถูกสอง
งงไปแล้ว
ถูกสี่อยู่
ถูกสี่อยู่
ส่วนของเตเอิ่มถูกอันหนึ่ง
เหลืออันนึงเหรอวะ
เออโอ้ยเฮียชิบหายแล้วถูกหก
ถูกหก
อีกอันหนึ่ง เออขาดอันหนึ่ง ส่วนไอเตถูกสองอยู่
ของกูของกู
ตรงนี้เป็นเหรอวะ
ถูกหมดเอ้ยของมึงถูกหมดแล้ว
ไม่ง
ห้องอะไรวะ
เย้กายกูชนะละกายเย้
เย
ต้องบอกว่าของเตมันเรียงข้างบนค่อนข้างยากอะดูของโลแม่งเรียงไว้เฮียแบบ
กูอยากรู้
แก้มือเปล่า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 
ก็วางไงกูวางงี้อ๋อกูวางงี้กูก็เลยถูกสอง
เตเตแม่งร้อนอีก เฮ้ยเหี้ยการไปไหนวะ
กูก็เลยไปรู้
การไปไหน
กูทำอุปกรณ์อยู่ไอ้ฮิ
ทำเฮียอะไรอุปกรณ์
แป๊บหนึ่ง อุปกรณ์ใช่ไหมสัตว์
ในรอบที่3ครั้งนี้ผู้ที่ชนะก็ได้แก่หน้ากากมังกือดำ ทำให้คะแนนในตอนนี้เป็น2-1คะแนนทำให้หน้ากาก มังกือดำชนะไป และก็กราบขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่อุตส่าห์ดูคลิปนี้จนจบขอบคุณมากที่อุตส่าห์ดูกันมาและหวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่